เมสตังเอกังสมมยังภะคะวาสกเกสุวิหรารติกปีละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกขุสังเคนาสัตถิงปัญจมัตเตหิพิกขุสเตหิสัาพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจรโรกทาตูหิเท е วตาเยผุยเยนาสันนิปติตาโหนติภะควันตังทัศนายาพิกขุสังคันจะ อัทโขจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตังโหสิออางโขภาควาสกเกสุวิหรารติกปีลวะวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขูสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิพิกขุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจโรกธาตูหิ เทวตาเยผุยเยนาสันนิปฏิตาโหนติพระขวันตังทัศนายะภิกข่สังคันจะยันนูนามยมปีเยนะพักวาเตนุปสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพวักวโตสันติเกปาเจกคาถาพาเสยยามาติอัทธโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามภะราวาปุริสโสสัมมชิตังวาพา,าหังภาษาเลยยะภาษาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวสัาวาส,สุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตวปุระโตปาตุระหังสุอัทธโขตาเทวตาภคว,วันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐสูเอกันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอัปราชิตสังมันติอัทโขอัปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตราภิกขโวสมาทหังสูจิตตังอัตโนโอุชุกามตังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัทธโขอ,อัป,ปราเทวตาพภควโตสันติเกอีมังคทาทังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจเมเมมชา <c oughs> จะมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจาก,กุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอัปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวตายัง บริปูเรสันตีติอทัทโขภาควาพิกขูอามันเตสิเยผุยเยนาพิขเวทัสสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายาพิกขูสังคันจะเยปิเตพิขเวอะเหสุงอตีตมัะทานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสัมปีพัควันตานังเอตปะระเมเอตาปะระมายเวยวเทวตาสันนิปติตาอเหิสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพวิสันติอนาคตามัฏธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพัควันตานังเอตปะระมาเยว,วะ เทวตาสันนิปติตาพระวิสันติสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนา,าธสาทุกังมณนสิกโรธทา พาศิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควตโตปาาัจจโสสุงภควาเอตัทะโวจะสิโลกัมมนุตกาสามิยมัตถาภุมมาตธาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสาลินาโรมะหังสาพิสัมพุโนโ,โอาานาาทาตมะนสาสุทธาวิปัสนมนาวิรา พโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรว,วัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตับปามกะุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานัทสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัทาสตตลิง สตังเอเกสหัสสาน,างนาาังอมนุสานมัทสุงอปเปเกนันตามัทขุงที่สาสัพพาปุตาอาหุงตันจ่สาสัพพังอภิญญายาวะวะขิตวานาจากุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาพิกโวยเยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปุพะโสสัตตสหัสวาวยขาภุมมากาปิรวัตวา อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาจิโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านางชะสะชะสาหัสสาสมีเหมะวตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาจิโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านางสาตาคิราติสาหัสสายะขานานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันเนวันโตยะสาสิโนโมธามนาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านังอิเจเตโสฬาสสาหัสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันเาวันโตยะสาสิโนโมธามนาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านังเวสามิตาปัญจสตายัขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันเาวันโตยะสาสิโน โมทมานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านางกุมพิโรราชาคหิโกเวลปุรัสานิเวสนังพิโยนางสตาสหัสสังยักษขานางไปยิรูปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาค้าสมิติงว่านางปุริมันจัดที่สังราชาัตรัตโถปาสาสติขันทพานางอธิปติมหาราชายาสาสีโส ปุตตาปีตัสสาพาหา, people, า,า um. โวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสาสิโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านางทักกินันจัดที่สังราชาวิรุณโหตับภาษาสติกุมพันธนางอาิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปีตัสสาพาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสาสิโน โมทามานาพิกามุงพิกขูนางสมิตติงว่านางปชิมันจ่าที่สังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอาิปติมหาราชาญาสสิโสปุตตาปีตัสสะพะหาโวอินทนามาม,ามหัพพลาอิชิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตญาสสิโนโมทาม,ามานาพิกามุงพิกขูนางสมิตติงว่านางอุตรันจ่าที่สังราชากูเอโรตับปัสสาสติ ยักขานังอาทิปติมหาราชายาสาสีโสปุตตาปีตาสาพาหาวอินทนานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันเนวันโตยาสาสีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านังปุริมาทิสังทัตรัตโถท,ทักกิเนนวิรุณหโกปัชิเมนวิรูปกโคกุเวโรอ,อุตรังที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตละมานาอัดถังสุวรเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัตจนิกาสถามายากุเกนทุววเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามาเสโทจะกินนูม่มนทุนี่มันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตริจิตาเสนโนจะคันทัพโพนโรราชาจะโนสาพโพ อาคูปัญจาสีโคเจวะติมพรูสุริยวัชชาเอเตจันเยจาราชาโนคันทัพปาหาราชุพิโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านังอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหัตตฉกากัมพราสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารัฐาจาอาคูนาคายาสาิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสมิติงว่านัง เยนาคาราเชสหาสารันติทิพาทิชาปักขวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนามัชปัตตาจิตราสุปันาอิติเตสนามังอภัญยันตานาคาราชานมาสิสุปนาโตเขมมะกาสีพุทโสันหาหีวาจาหิวปาวะยันตานาคาสุปันาสารนามากังสูพุทธังชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา พาตโรวาส,วา,สาวาเสตอิเทมันตโตยสสาชิโนโการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจากปหาราโทนมมจีสหสตันจาาภริปุตตานังสัพเพเวโรจานามกาสันนาหิตาวาพระลิงเสนังราหุพัธมุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตพิขูนางสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตธาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมเจยาสาสาสหะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสานสิโนทเสเตทศถากายาสาเพน,นานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสานสิโนโมทามานาพิกามุงพิขูนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอัสมาจจตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรากิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากิตานักขัดตานิปุรากิตวาอาคูมันทวราหกาวัสูนางวาสโวเสตโทสักโกปาคาปุรินทโท ทเสตทสทากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันเนวันโตยะสานิโนโมุมาณาพิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนังอัฐาคูสหภูเทวาชรมมะสีขิคาริวาอริทกาจะโรชาจะอุม,มาอุปะนิพาชิโนวรุณาสหาธรรมจาจะอาจุตาจะอาเนชากาสุเลยารุจิราอาคูอาคูวาสะวนเนสิโน ทเสเตทศทา,ากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมโตวันเาวันโตยะสานิโนโอทามานาพิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนางสมาสมาสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาัถคูหรารโเยเทวาเจเยจโรหิตวาสิโน ปรารคามหาปรารคาอาคูเทวายาสาสิโนทเสตเตทสตากายาสาเพนานัตวัน,นิโนอิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยาสาสิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนังสุากากรุมหาอารุณาอาคูเวขนะสาสหะโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักคนา สัทธามัตตาหาราคาชามิสกาจะยะสานิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทเสเตทสตากายาสาเพนานาตวัน,นิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสานิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยะสานิโนสัมพิตการามะเศฐาโชตินามาจะอาสวา นิม,มานาติโนอาคูอัถาคูปรณนิมิตาทเสเตทสตากายาสภเนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาจิโนโมทมามนาพิกามุงพิกขูนังสมิติงวนังสเถเตเทวะนิกายาสภเนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัสุงเจยันเจจะสัทิสาสหะ ปวุทธาชาติมักขีลังโอคติน,นะมะนาสวังทักเขโมคัตรังนาคังจันทังวะอจิตาติตังสุพรามาประมะตัตโตจับปุตตาอิทิมาโตสหะสันนังกุมารโรติโสจาาโสปาคัสมิติงวะนางสหะสัพรมารโรการนังมหาพรามาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากาโย ยาสาสิโส,สทเศฐาอิสราอาคูปเจกาวัสาวัตตินโนเอสเตสันจะมัชโตาอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาราเสนาภิกามิปัสสกันหาสามันทียังเอถาคันหาถาพันธาถาราเกนาพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตาโกจินัง อิติตัดฐามหาเสโนกันหาเสนังอเปสิปานินาตาระมะตระมะาะมะหัดจารังกตะวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคานะยันโตจจวิชุโกตถาสโสปัจจุทาวัติสังคขโทะสยังวเสตันจาัพพังอปิญญาญาวะวาะกิตวานาจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวะเกส,สเนระเต มาราเสนาพิกันตาเตวิชานาธาพิกโวเตจาาอาตับปะมอาตับปามากรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาราเคหิปากามุงในสังโรมันปีอินชยุงสัเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสานสิโนโมทันติสหภูเตหีสาวกาเตชเนสุตตาติ สีรีถิติมาติเตโชชยสิทธิมาหิทิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารณสัมมตทัสะพะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสัมมหาปุริสะสักขนานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตาลัสตะดะสะอุททะ อุดทุตตาราสตะมังคารานุภาเวนะฉับพันนารางังสยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสปารมิตานุภาเวนะทัสอุปป,ปารมิตานุภาเวนะทัสะปารปา,รารมัทธปารมิตานุภาเวนะสีราสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันทานุภาเวนะนวโรกุตาระธรรมานุภาเวนะอัตถังขิกามคานุภาเวนะ อัทธสมาปติาาะะะยานุภาเวนะฉลพิญญาณุภาเวนะจตุสัจญานานุภาเวนะทัศภรยานานุภาเวะะาาน,านเวะสัพพัญตญาณานุภาเวนะเมตตาการุณามุทิตาอุเบกานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนตยสารณนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัตถวัตถุขะโทมณสุปายาสาวินสันตุสัพพะอันตรายาปิวินสันตุสัพพังกัปปาตุยหังสมิชนตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชี ชีเวนัสมังคิโกโหตุสัพพทาอาการสับปะพตะวนภูมิคังคามหาสม,มุทาอารักากาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภาวตูสัพพมังฆะลังรักขันตุสัพพเทว,วตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถิพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังฆะลัง รักขันต, <HHH> ตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตนักขัดตยักขภูตานางปาปะขหะนิวารนาปาริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเทเวนักขัตยักขภูตานางปาปะขหะ นิวารณาปริตตสานุภาเวนันตวาเตสังอุปัทเทเวนักขตยักขภูตานางปาปักะนิวารณาปริตาสานุภาเวนันตวาเตสังอุปัทเทเวอตีตังนาวาขเม,มยยาเมยยานัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทธาตีตัมปะฮีนันตังอัปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมมังตาตาตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตัง วิทามานุภูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงนันไม่คลอนแขนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลูปโปรงเถิดอันเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังครันเตนามหาเสเนนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามาตันทิตังตังเบพัเทกรัตโตติสันโตอาจิกคาเตมุนีตี ภรมูนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลชราธรรมมัมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาทิธรรมำมหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมมำหิมรณงอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะราเวินเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมากรรมหิกรรมมาทายาทกรรม ath ath oni, รรมโยนิกรรมมะพันธุกรรมมะปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกลิสามีกันลยานังวาปาปะกังว่าตาสะทายาทาภวิสามีเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิภะ,ะพินหังปาจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน